เนี่ย ประเทศไทยก็จะเป็นหนึ่งในประเทศที่รักษาอุณหภูมิของโลก ซึ่งอาจจะอยู่ในแนวหน้าของโลกเลยก็ได้
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ฝากความฝากไว้ก็แล้วกันว่าให้คำนึงถึงในเรื่องของของมลภาวะที่มันจะเป็นพิษต่อไปในภายภาคหน้า
ครับ
พวกเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกไปนั้นจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโลกร้อนครับ
ครับ ครับอันนี้ถ้าเกิด ผู้นำชุมชนนะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.อธิการบดีถ้าเกิดสนใจอยากจะพาลูกศิษย์ลูกหามาดูงานก็สามารถที่มาดู
ติดต่อมาได้เลยครับ
ติดต่อได้เลยนะครับมี
สวนเมืองพร
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
สอง หก หก หนึ่งเจ็ด
ครับ
เจ็ด สอง
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง จะมีเจ้าหน้าที่รับนะครับแล้วก็ ถ้าเผื่อผมมีโอกาส
ครับ
ผมจะมาเป็นวิทยากรด้วยตัวเอง
โอ้โหยินดียิ่งนะฮะนี่คือความเสียสละที่ท่านบอกว่าท่านทำธุรกิจส่วนตัวก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของภาคประชาชนกับสังคมท่านก็ยังทำอยู่อย่างที่ผมได้เรียนไว้ก็คือท่านเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรม
ครับ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ภารกิจของผมอาจจะต้องเดินทางไปทั่วประเทศ
ครับ
และในขณะเดียวกันเราก็จะดูแลธุรกิจเราด้วย
ครับ
ทั้งที่โคราชแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
บินไปบินมานะฮะถ้าเผื่อมาดูงานตรงจังหวะหรือว่า
ครับ
ช่วงจังหวะที่มันเหมาะสมผมสามารถจะมาเป็น วิทยากรให้ด้วยตัวเองเลย
ครับ พร้อมที่จะให้ความรู้
คืออยากจะเป็นวิทยากรด้วยตัวเองเพื่อจะถ่ายทอดได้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 สมบูรณ์มากกว่านะฮะ
ครับ ครับ โอ้โหนี่นะครับสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
คือรายการของเรานะครับวันนี้เราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับแต่ช่วงหน้าครึ่งชั่วโมงช่วงหน้านะครับเราจะพาไปชมไปดูไปสูดอากาศนะครับภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ท่านบอกว่ามันเป็นโอโซนที่แบบเปิดประตูจากรถมาแล้วแบบมันสดชื่น
ครับ
มันร่มรื่นเย็นสบายนะครับเราจะไปดูว่าจุดต่างๆท่านมีอะไรที่น่าสนใจ
ผมเสริมให้อีกนิดนึงว่าทำไมที่นี่ปริมาณของโอโซนเนี่ยถึงจะสูงนะ
ครับ ครับ
ก็เนื่องจากการที่เราเรารักษาต้นไม้ ให้มันเกิดร่มเงา
ครับ
เกิดความชื้นนะฮะ กระบวนการย่อยสลายเศษซากพืชของจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้ดินหลังจากที่ย่อยสลายเศษซากพืชลงสู่รากของต้นไม้แล้วเนี่ยสุดท้ายเลยจุลินทรีย์ในทุกกลุ่มเนี่ยเขาจะปล่อยออกซิเจน
ครับ
ออกซิเจนมันจะลอยตัวขึ้นมาผสมกันกับความชื้นที่อยู่ในอากาศเปลี่ยนสภาพเป็นโอโซน
ครับ
ฉะนั้นถ้าเผื่อปริมาณโอโซนสูงนั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ของจุลินทรีย์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินนั้นจะสมบูรณ์ครบถ้วนหมดเลย
ครับ
อันนี้คือประโยชน์
ครับ
ประโยชน์มากนะฮะแล้วก็ปริมาณของของจุลินทรีย์เนี่ยที่เป็นโอโซนเนี่ยเขาจะลอยตัวขึ้นไป
ครับ
แก้ปัญหาในเรื่องของปฏิบัติการเรือนกระจก
ครับ
ซึ่งเรามีปัญหาอยู่ ซึ่งมีเป็นรูทะลุ ซึ่งเกิดจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
โอโซนเนี่ยจะขึ้นไปปิด มันจะทำให้แสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาถูกถูกกรองเอาไว้
ครับ
ไม่ไม่เป็นแสงที่เข้มเพราะว่าถ้าแสงเข้มเกินกว่า สี่สิบห้า องศาขึ้นไปเนี่ยที่ลงกับพื้นดินเนี่ยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์จะตาย
ครับ ครับสุดยอดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราคงจะพักเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้าเราจะไปดูว่าบรรยากาศสามสิบกว่าไร่ที่มีชื่อว่าสวนเมืองพรนะครับจะสดชื่นจะดูสวยงามนะครับเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับและยังมีมุมมุมอีกมุมหนึ่งที่จะพาท่านผู้ชมไปดูแล้วก็พลาดไม่ได้นะครับที่นี่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามพักสักครู่หนึ่งครับ
ข่าวสารของคนโคราชเพื่อชาวโคราชที่นี่
Knowledge Station เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
รายการอสมทเพื่อชุมชน วาไรตี้
เอาละครับกลับมาติดตามในช่วงเบรกที่สองนะครับก็ยังคงติดตามในส่วนของเรื่องราวข่าวสารที่เรานำเสนอกับรายการของเราในวันนี้ ซึ่งวันนี้เองนะครับผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณเฉลิมเกียรติคล้ายสุวรรณนะครับที่ได้เสียสละในส่วนของให้ทีมงานของเราได้มาถ่ายทำนะครับที่สวนเมืองพรแห่งนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ในบริเวณที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของคุณเฉลิมเกียรติเลยทีเดียวนะครับก็คือการเพาะต้นไม้นะครับเพื่อที่จะ สะสมนะครับหลายๆชนิดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ท่านบอกว่าโอ้โหกว่าห้าร้อยชนิดต้นไม้หลากหลายมากนะครับแล้วก็เป็นจุดจำหน่ายที่เราพยายามที่จะเพาะพันธุ์เพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจได้มาเที่ยวมาชมสวนเมืองพรแล้วนะครับก็จะได้ซื้อกลับไปที่บ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นจุดประสงค์หนึ่งที่คุณเฉลิมเกียรติเองทำแล้วมีความภาคภูมิใจในส่วนของสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณบรรจงจงปลูกกลางนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับที่จะพาท่านผู้ชมได้เดินเที่ยวนะครับแล้วไปดูว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสวัสดีครับคุณบรรจงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนะฮะก่อนอื่นก็คงจะต้องถามคุณบรรจงนิดหนึ่งนะคุณบรรจงนี่คือดูแลในส่วนของสถานที่ทั้งหมดเลยนะครับที่จะพาเราไปเที่ยวไปชมไปดูแม้กระทั่งต้นมงต้นไม้ที่เรายืนยืนอยู่
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ ค่ะ
นะครับก็ ตรงนี้ในแต่ละวันนี่มีผู้ที่มาเที่ยวมาชมกันเยอะไหมฮะ
อ่าก็ถือว่าเยอะนะครับในในส่วนของโดยเฉพาะในวันหยุดนะครับก็จะมีประมาณ
ครับ
เอ่อเป็นพันคนต่อวันนะฮะที่เข้ามาเที่ยวชมที่ที่นี่
ฮะ ครับ ครับโดยส่วนใหญ่นี่เขาจะมาหาซื้อต้นไม้หรือว่าเขาจะมา มา
เอ่อ หลักๆก็คือ ท่องเที่ยวครับแล้วก็ต้นไม้นี่คือเป็นของ
ครับ